สวัสดีครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ ตัวนี้เป็นปั๊มลมเป็นสูบลมแบบพกพานะครับ เดี๋ยวมาดูการทำงานแล้วก็มาลื้อดูข้างในนะครับ ว่าข้างในมันเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้ต่อกับที่จุดบุหรี่นะครับ ต่อกับไฟ 12 โวลต์เนาะ ลองเสียบดูก่อนนะครับว่ามันยังทำงานอยู่หรือเปล่านะครับขั้วบวก คีบเข้าตรงกลางนะครับขั้วลบ คีบเข้าปีกด้านข้าง ยังทำงานอยู่ แอดนะครับ เดี๋ยวผมขอเอามืออุดดูก่อนนะ ว่ามันมีลมอยู่หรือเปล่านะครับ เกจไม่ขึ้นนะครับ ทีนี้เราจะมาลื้อดูนะครับว่ากระบอกสูบมันเป็นยังไงนะครับ ข้างในเฮ้ยทำไม เราอั้นลมเนี่ยแล้วลมมันทำ pressure ไม่ได้นะครับปึ๊บเดี๋ยวผมขอแกะดูก่อนนะครับ โอเคนะครับ ข้างในก็ต่อไฟ 12 โวลต์เข้าตรงๆที่ตูดมอเตอร์เลยนะครับ ตัวนี้ ปึ๊บทีนี้เดี๋ยวมาลองดูนะครับ โอ้โอตัวนี้ตรง เดี๋ยวนะ มุมไหนดี ตรงมอเตอร์ เฟืองที่มอเตอร์เป็นเหล็กนะครับ แต่เฟืองตรงนี้เป็นพลาสติกนะครับ เหล็กมาขับพลาสติก แล้วพลาสติกก็มาขับ ตัวนี้เป็นข้อเหวี่ยงนะครับ ตัว ก้านของกระบอกสูบเป็นเหล็กนะครับ ตัวนี้แต่กระบอกสูบเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาลื้อดูอีกทีนึงนะครับเดี๋ยวผมต่อให้ดูการทำงานมันก่อนนะครับ เผื่อลื้อแล้วมันพังนะ <laughs> ให้ดูการทำงานมันก่อนนะครับ ว่า เวลามอเตอร์หมุนปุ๊บนะครับกระบอกสูบมันก็จะชักเข้าชักออกนะครับ ประมาณนี้นะครับ แต่ทำไมมัน ทำแรงดันไม่ได้นะครับทำ pressure ไม่ได้ เราจะมาลื้อดูว่า ข้างในนี้มันเป็นยังไงนะครับ อาจจะแบบพวกโอลิงมันเสื่อมหรือเปล่านะครับ มันก็ดูดีอยู่นะ มันออกแบบมาก็ เหมือนจะแข็งแรงนะครับ หรือว่าสายมันรั่ววะ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้มีเป็นยางนะ เนี่ยนะครับ ยางมันค่อนข้างจะแข็งแล้วนะครับ ตามอายุเนาะเนี่ยนะครับ ผม <coughs> หักมันออกมามันก็คาอยู่อย่างนี้เลยนะครับ ไม่คืนตัวแล้วนะครับ ยางมันไม่คืนตัวแล้ว ตามอายุเนาะถ้าซื้อมาใหม่ๆ มันก็น่าจะใช้งานได้ดีนะ โครงสร้างมันผมถือว่าโครงสร้างมันดีนะ เนี่ยกระบอกสูบก้านสูบเป็นเหล็กนะครับ เสียแค่ตรงนี้เป็นพลาสติกนะครับ ที่เหลือเป็นโลหะหมดเลยนะ สำหรับรุ่นนี้นะ แต่มันทำ pressure ไม่ได้แล้ว เพราะว่า ยางตรงนี้มันแข็งนะครับ <coughs> ใครหาอะไรเปลี่ยนได้ก็เปลี่ยนไปนะครับ แต่ผมคงไม่ได้เปลี่ยนแล้วล่ะไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้ซ่อมแล้วนะครับ รื้อออกมาดูอยากเห็นเฉยๆนะว่ามันเป็นยังไง ถือว่า ทำมาดีเลยล่ะนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับรื้อออกมาให้ดูแล้วว่า หลักการทำงานมันเป็นยังไงนะครับ มันก็ง่ายๆนะครับ ไม่มีอะไร ฟึบนะครับ มอเตอร์ ตรงนี้มาขับเฟืองนะครับ เฟืองก็ติดกับ เพลาข้อเหวี่ยงนะครับ มาผลักก้านสูบตรงนี้นะครับ พอตัวข้างหลังเนี่ยมันหมุนนะครับ ตรงนี้มาสุดนี่มันก็ยันกระบอกสูบเข้าไปสุดนะครับ อัดลมเข้าไปนะครับพอแกนตรงนี้หมุนมาข้างหลังนะครับปึ๊บมันก็จะดึงตัวนี้ถอย เห็นไหม ตัวนี้จะถอยแล้วมันก็เป็นการดูดอากาศนะครับ ดูดอากาศดูดแล้วก็อัดนะครับ อัดตัวนี้อัดเข้า อัดลม ดูด อัดนะครับ ไม่ว่ามอเตอร์จะหมุนทางไหนก็ตามนะครับ มันก็ดูดอัดได้เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วตรงนี้เราต่อกับขั้วได้นะครับ บวกลบลบบวกนะครับ ไม่มีปัญหานะ คือแต่ละรุ่นมันก็ความก้องแก๊งนะครับ ก็ ต่างกันไปแต่ รุ่นนี้ผมถือว่าโครงสร้างมันดีนะ เสียดายที่ ยางตรงนี้มัน ไม่รู้จะหาอะไรตรงไหนมาเปลี่ยนนะครับ ทำมาดีเลยอะนะครับ ถือว่าใช้ได้เลยนะ เขาบอก เนี่ยนะครับ ตัวกระบอกสูบมันหนาเลยอะ หนาสวยเลยอะ ทำมาดีนะ <coughs> เดี๋ยวลองเอาสเปรย์ฉีดนะครับ ใช้ซิลิโคนสเปรย์นะครับมันเป็นสเปรย์ไม่กัดยางฉีดดูนะครับเผื่อมันจะ ช่วย เป็นตัวซีลนะครับ ซีลตรงนี้ ซีลตรงช่องว่างมันจะได้ ทำ pressure ได้นะครับ ประมาณนี้ ตรงนี้เป็นลิ้นนะเนี่ยเป็นลิ้น ดีไซน์ดีเลย นะครับ อ่ะคลิปนี้ประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมลองไปโมไปซ่อมดูก่อนเนาะแกะให้ดูแล้วนะ อ้าวยังไม่จบนะครับหลังจากที่ผมบอกจะเอาสเปรย์ซิลิโคนฉีดนะครับ ผมเอาสเปรย์ซิลิโคนฉีดเข้าไปในกระบอกสูบนะครับตรงที่เรารื้อมาดูยาง ลูกสูบเมื่อกี้นะครับฉีดเข้าไปในนี้นะครับแล้วผมก็ประกอบกลับคืนนะครับแล้วไปเจอนะครับว่าสาย มันหักตรงนี้นะครับ เนี่ยนะครับ ผมก็เลยตัดออกนะครับ ทีนี้ลองแล้ว มันทำ pressure ได้แล้วนะครับเดี๋ยวมาลองดูกันนะครับ นี่นะครับ อันนี้หน่วยเป็นบาร์นะครับได้11บาร์เลยนะเมื่อกี้นะครับ อ่ะ ถือว่าพอใช้ได้นะครับ เริ่มอุ่นๆแล้วเปิดแค่แป๊บเดียวเองนะครับ ผมชอบโครงสร้างมันนะครับเนี่ยแค่นี้นะครับเดี๋ยวเราก็ หาสายมาต่อตรงนี้นะครับเดี๋ยวแปลงสายใหม่ เดี๋ยวจะถอดตรงนี้ออกนะครับแล้วก็แปลงสายใหม่เราก็จะได้ปั๊มลมแบบพกพาแล้วนะครับ นี่ขนาดเล็กนะครับตัวนี้เราก็ไปหาโมนะครับ เอาปากคีบต่อเข้าไปเลยนะครับไม่ต้องเสียบกับที่จุดบุหรี่ปากคีบต่อคีบกับแบตได้เลยอ่ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับถอดรื้อให้ดูแล้วนะครับว่า นี่ปั๊มลมแบบเนี้ย นะครับข้างในเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับข้างในมันก็เป็นอย่างนี้นะครับรื้อออกมาดูประมาณนี้นะครับ เอามาต่อครับคลิปนี้ชักจะยาวแล้วครับชักจะหลายเรื่องแล้ว เดี๋ยวปล่อยลมตัวนี้ออกนะครับ เนี่ยนะครับปั๊มเมื่อกี้ที่ผมรื้อออกมาที่มันทำ pressure ไม่ได้สายแตกนะครับ ผม modify ใหม่แล้วนะครับตอนนี้ผมเอาสายใหม่เข้ามา เสียบแทนนะครับปึ๊บนะครับ กระบอกสูบนี้ก็ฉีด ซิลิโคนสเปรย์เข้าไปนะครับเข้าไปในกระบอกสูบนะครับตัวนี้ทำ pressure ได้แล้วนะครับ ตัวนี้ผมก็ต่อเข้ากับแบตเตอรี่นะครับ12 โวลต์ตัวนี้นะครับ ก็ต่อบวกลบเข้าไป เดี๋ยวจะมาลองสูบนะครับตัวนี้ยางแบนๆนะครับ ปึ๊บ ดูดิมันจะสูบเข้าหรือเปล่านะครับ <coughs> ฟืบตอนแรกว่าจะแกะดูเฉยๆเนี่ย <laughs> ไหลเลยนะครับเนี่ยเป็นสูบอันเล็กนิดเดียวนะครับ กลายเป็นสูบพกแล้วแต่ใช้งานระวังนิดนึงนะครับระวังมือมันจะเข้าไปในเฟืองนะ ผมจะจับที่เกจนะครับเห็นไหมโอเคมุมนี้ โอเคเดี๋ยวต่อสายเข้าไปนะครับ ยางเริ่มแข็งนะ เริ่มแข็งนะครับเฮ้ยใช้ได้นะเนี่ย นะครับเริ่มแข็งนะจากแบนๆนะ เกจเริ่มตีขึ้นนะครับตรงนี้2 บาร์นะครับ บาร์หนึ่งมันเท่าไหร่15 ปอนด์ป่ะถ้าจำไม่ผิดนะ โดยประมาณ14กว่า14 ปอนด์กว่าตีไป15 ปอนด์แล้วกันนะครับ2 บาร์นี้30 ปอนด์ ถ้า4 บาร์ก็60 ปอนด์ จะขึ้นถึง4 บาร์เปล่าเดี๋ยวมาลองลุ้นกันนะครับจะขึ้นถึง4ป่ะ ตอนนี้ใกล้ถึง2 บาร์แล้วยางแข็งจริงว่ะ เฮ้ยทำ pressure ได้นะเนี่ย นะครับ ใช้ได้ใช้ได้ ไม่แย่ไม่แย่นะครับ แต่มอเตอร์น่าจะอุ่นๆแล้วล่ะ เอ้ยยางแข็งอยู่เนี่ย เอาแค่3 บาร์พอนะครับ45 ปอนด์รอแป๊บหนึ่ง จะขึ้นถึงบ้างไม่รู้ มันก็ไปได้เรื่อยๆนะ ให้โอกาสแป๊บหนึ่งนะครับถ้าไม่ขยับก็คือพอแล้วนะ โอ้กระบอกสูบร้อนแล้วนะครับ เกือบเกือบอยู่นะ แต่ใกล้แล้วนะครับเนี่ยเกือบเกือบจะ3 บาร์ 2.8อ้าวกระบอกสูบมันร้อนแล้วอ่ะ โอ้ เนี่ยนะครับ3 บาร์ อ้าว ไม่ใช่ก็ใกล้เคียงนะครับเอาเท่านี้ก่อนดีกว่าเนาะ ปึ๊บเดี๋ยวมอเตอร์จะไหม้ซะก่อน เดี๋ยวนะ โอ้โหร้อนเลยนะครับ <laughs> ยิงต่อเนื่อง ฟืบ โอเค จากยางเป็นแบนเลยนะครับตัวนี้โอ้โหแข็งปัก นะครับ3 บาร์ก็ ประมาณ40กว่าปอนด์นะครับมาเนี่ยนะครับ เกจหน้าปัดมันก็ขึ้นไป2จุดเกือบ3 บาร์เอาไว้ง่ายเถอะนะครับ ใช้ได้ ปลุกผีนะครับจากปั๊มเก่าๆที่ผมทิ้งไว้เป็น10 ปีนะครับ ลองแกะมา modify ดูโครงสร้างข้างในมันแข็งแรงดูฮะดูเนี่ยนะครับ หายากนะครับที่มันเป็นแกนเหล็กอย่างเงี้ยนะครับ เสียดายตรงนี้มันเป็นพลาสติกนะถ้าตรงนี้เป็นเหล็กด้วยนี่ work เลยนะครับ อ่ะโอเคนะครับ หรือให้ดู ซ่อมให้ดูนะครับ นี่นะครับ สายตัวนี้นะครับ หาสั่งซื้อมานะครับราคาก็ไม่กี่บาทหรอกนะครับ Lazada Shopee เยอะแยะนะครับพวกนี้ อ้าวคลิปนี้ประมาณนี้ครับไปแล้วสวัสดีครับน่าจะจบเท่านี้นะ